คุณผู้ชมคะจะพาไปดูเส้นเชียงใหม่ฮอดนะคะขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะคะเขาบอกเป็นทางยาวเลยนะมีใครก็ไม่รู้เอาน้ำแดงไปวางไว้เอาพวงมาลัยไปวางไว้นะคะเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะที่เอาน้ำแดงกับพวงมาลัยมาแขวนมาวางไว้ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลยคนที่ผ่านไปผ่านมาโอ้โหแปลกใจกันนะมันมีอะไรเมื่อวานนี้นักข่าวศูนย์ข่าวภาคเหนือช่อง8ของเรานะคะก็เลยเดินทางไปพิสูจน์ค่ะปรากฏว่าที่มีรั้วมีป้ายเขียนเนี่ยนะคะชัดเด่นเป็นสง่านอกเหนือจากน้ำแดงและพวงมาลัยแล้วเป็นการเขียนคาถาบูชาพระพิฆเนศค่ะหลายแผ่นเหมือนกันและทีนี้พอมองเข้าไปในรั้วหญ้ารกไปหมดเลยแต่เห็นนะคะนี่ รูปปั้นพระพิฆเนศอยู่ค่ะ อยู่ไกลๆแบบนี้ค่ะแต่อยู่ในที่รกร้างอ่ะถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านเขาบอกเนี่ยแหละรูปปั้นพระพิฆเนศเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้มาหลายสิบปีแล้วแต่ก่อนเนี่ยนะร้านขายเฟอร์นิเจอร์เขาก็เปิดใหญ่โตอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็มีรูปปั้นพระพิฆเนศเสร็จปุ๊บพอเจ้าของย้ายออกไปก็ไม่ได้ย้ายรูปปั้นพระพิฆเนศไปด้วยอะคะที่ผ่านมาคนเวลาผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้ขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนถูกหวย มีคนสำเร็จในการขอโชคขอลาภและขอเรื่องหน้าที่การงานเขาก็เลยเอาน้ำดงน้ำแดงมาพวงมาลัยมาแล้วก็มาแก้กันตรงนี้ล่ะค่ะคาถงคาถานี่ก็เอามาด้วยนะเห็นไหมขอความกรุณาอย่าจุดธูปเทียนอธิษฐานแล้วปักไว้เลยลองฟังชาวบ้านเล่าให้ดูค่ะ
แต่เจ้าบ้านเขาก็ไปไหว้ไปขอพรบอกว่า ถิ่นอื่นถิ่นไกลเปิ้นก็ไปไหว้ไปขอพร เปิ้นก็ศักดิ์สิทธิ์แต่เจ้ายอมรับว่าเปิ้นศักดิ์สิทธิ์มีคนถิ่นอื่นมาขอหวยและแม่ก็หันเปิ้นเอาหวยใบหวยที่เปิ้นซื้อมาไหว้มาขอ และแม่ก็ได้แต่แม่ได้2ตัว3ตัวยะแกได้มานักเพราะแม่บอกขอนักมาหู
เนี่ยอย่าว่าแต่ชาวบ้านแถวนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะในหมู่บ้านแสนตอนะมากราบไหว้คนผ่านไปผ่านมาต่างพื้นที่มาไหว้เป็นประจำและส่วนใหญ่ก็สมหวังกันด้วยก็เลยเอากล้วยเอาอ้อยเอาพวงมาลัยเอาน้ำแดงมาถวายแบบนี้ค่ะ
ครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง